ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะทำไมถึงเลือกเรมิเพราะว่าเนื่องจากมีปัญหาผมร่วงหนักมากแล้วก็คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาที่เรื้อรังมาอยู่แล้วก็คือในเรื่องของผมยาวช้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัดเมื่อไหร่เนี่ยจะผมมันก็จะแบบ ยาวช้าเพราะว่าเราเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนแปลกๆด้วยเนื่องจากว่าตัวเราเองเป็นคนชอบเปลี่ยนลุคตัวเองบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตัดผมปุ๊บ แล้วยาวช้ามันคือบางทีเราตัดผมแล้วอะตอนตัดผมรู้สึกแบบเฮ้ยอยากตัดผมว่าผมอยากให้ผมสั้นจะได้ดูแบบเฮ้ยหน้าเด็กอะไรอย่างนี้แต่พอตัดไปแล้วไม่มั่นใจอะก็อยากจะผมยาวอีกอยากมัดผมบ้างอยากเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบ ทำไมผมเรายาวช้าไม่เหมือนคนอื่นที่เขายาวเร็วๆอะแล้วก็ในเรื่องของผมมันที่ปัญหาเรื่องผมมันผมเนี่ยจะมันแบบตลอดคือผมจะมันเร็วอะสระวันนี้แบบพรุ่งนี้ต้องสระอีกแล้วอะไรเงี้ยจะมีปัญหาในเรื่องของการแต่งตัวตอนเช้าทุกวันจะมีปัญหาอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่นั่นก็เลยแบบ มีปัญหาตรงนี้แล้วก็เริ่มพยายาม search ข้อมูลหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่แล้วแล้วบังเอิญเนี่ยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวเรมิเนี่ยแหละค่ะ เริ่มต้นที่เราเห็นเลยแพ็กเกจมันน่ารักอ่ะ แล้วมีคนรีวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือปกติแล้วเป็นตัวเองอะค่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อรีวิวอะไรอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ การรีวิวโดยใช้การ เสียค่า marketing อะไรเงี้ยจะแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อย่างเงี้ยปกติส่วนตัวเองเนาะเพราะว่าเราทำธุรกิจเราจะรู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ สองคืออาจจะในเรื่องของที่เราเห็นแพ็กเกจแล้วมันน่ารักแล้วก็มีคนรีวิวจริงๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมั่นใจ ก็เลยแบบไปเดินที่ห้วยขวางแล้วก็ลองซื้อมาขวดนึงเพราะว่า เฮ้ยมันน่าสนใจเลยเพราะว่าในเรื่องของเรมิเองเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนาะเป็นยาสระผมและครีมนวดที่มาจากธรรมชาติใช้สารสกัดจากธรรมชาติในการ บำรุงเส้นผมนะคะเพราะนั้นใช้ไปแล้วประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือกลิ่นหอมมาก ใช้ไปอาทิตย์หนึ่งผมร่วงน้อยลงชัดเจนมาก ใช้ไปเดือนหนึ่งเห็นชัดมากว่าผมที่เคยร่วงอ่ะมันกลับงอกขึ้นมีผมเส้นใหม่มากขึ้นไม่จะเป็นไรผมหรือลูกผมต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นผมดูหนาขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญคือผมไม่ค่อยมันอ่ะมันน้อยลงชัดเจนมากแนนไม่สระผม2วันนั้นก็อยู่ได้คือปกตินี่ต้องทุกวันหรือไม่ก็ เช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้เลยนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ เฮ้ยมั่นใจมากขึ้นผมหอมหอมมีแต่คนทักเรื่องผมหอมเนี่ยมากหลายคนมากก็เลยประทับใจมาก ตอนแรกเลยเราซื้อมาใช้แล้วเรา happy ถูกปะเราซื้อมาในราคา690 บาทคู่หนึ่งเรา happy เราก็เลย อยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามา เพื่อซื้อในราคาที่ต้นทุนมันถูก เราไม่ได้คิดอะไรมากสต็อกเองเลยค่ะเพราะหายากถูกปะพอหายากปุ๊บสต็อกเองเลยค่ะแล้วก็อาจจะขายเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ขายเพื่อนๆที่เริ่มรู้จักกันที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอหลังๆมีแต่คนสนใจคนที่ใช้ไปแล้วแล้วประทับใจเยอะ ก็เลยสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยสนใจมาขายเองจริงจัง ก็เลยแบบ พอดีมันเป็นครั้งแรกเนาะของเรมิที่เขาจัด meeting กันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวนี้เป็นครอบครัวน่ารักอะไรเงี้ยอบอุ่นมากไม่ได้แบบ hard sell ขายของกันขนาดนั้นเราเน้นด้วยความจริงทุกอย่างแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆที่อยากบอกต่อเนาะก็ ถ้าใครสนใจในเรื่องของตัวเรมิอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกับแนนกับคนอื่นก็ได้กับทุกคนในเรมิก็ได้หรือว่าติดต่อ remithailand ก็ได้นะคะก็ยินดีค่ะเพราะว่าเรมิอ่ะมันใช้แล้วเห็นผมจริงคือผมเนี่ยนะจากที่เคยตัดมายาวขึ้น2เซนภาย1เดือนครึ่งอ่ะมันเลิศมัน work มัน happy มากอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของผมหลุดร่วงอ่ะจากเป็นกำกำมือหวีเข้ามาเป็นกำกำมือแล้วแบบผมจะยอ